ลาดเนี้ยผมต้องแชร์แบบนี้ครับว่าเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยกับการที่จะไม่โดน stop loss แต่บางคนอาจจะบอกว่าผมไม่โดน stop loss เลยเพราะผมไม่ตั้ง stop loss เนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยเห็นด้วยแล้วก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการที่เราไม่มี stop loss เนี่ยต่อให้วันนี้เราพอร์ตจะพอร์ตใหญ่มากเลยแต่หลอตเราออกเล็กเนี่ยมันอาจจะได้แหละแต่ในความเป็นจริงผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะไม่ได้ออกแค่ไม้เดียวเวลาคุณโดนลากถูกไหมนะครับแต่ต่อให้โดนลากแล้วเราอยากให้กราฟมันกลับมาที่เดิมเนี่ยมันก็ใช้เวลานานมาก เช่น บางครั้งกราฟมันลากคุณไปหมื่นจุดพอร์ตคุณอาจจะยังไม่แตก เช่นพอร์ตใหญ่มากเลย 100,000 US ดอลลาร์ แต่ว่ากราฟเนี่ยมันลากคุณอยู่ประมาณหมื่นจุดพอร์ตคุณอาจจะยังไม่แตกนะ แต่คุณเปิดกราฟมา เปิด MT5 มา เปิดแอปการเทรดมา คุณค้นพบว่ามันพอร์ตแดงตลอดเวลาเนี่ย ผมว่ามันเครียดกว่า stop loss เยอะมาก stop loss อย่างน้อยเนี่ย เวลาที่ผมตั้งเนี่ย ผมจะตั้งไว้ที่ 500ถึง600 จุด TP ผมจะตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ 600 จุดถึง 1,000 จุดต่อชุดต่อชุด และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบในการเทรดทอง โดยเฉพาะในการเทรดแบบทำกำไรในระยะสั้น ผมมีคลาสพิเศษที่ชื่อว่าเทรดสั้นพันจุดมูลค่าคลาสมากกว่า 4,900 บาท แต่เพียงแค่คุณคอมเมนต์ด้านล่างว่าสนใจเทรดสั้น ผมจะส่งคลาสนี้ให้กับคุณแบบฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วเรามาลุยในตลาดการเทรดนี้ แบบเรียบง่าย เบาสบาย และได้ใช้ชีวิตไปด้วยกันกับผม Ball Goldricher